สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับกล้องส่องพระสยามกันอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์นะครับ คนสุโขทัย ก็ วันนี้จะให้มาดูพระ ได้บูชามาจาก ชาวบ้านกับผู้ปกครองนะครับ พระที่ได้มานี้ ผมไม่ได้มาได้ได้เอามาไม่ไม่ได้เอามาจากที่ เซียนพระหรือแผงพระนะครับผมก็จะรวบรวมจาก มรดกตกทอดมาแล้วก็ แล้วก็สะสมจาก ชาวบ้านนะครับ ก็จะ ให้กับท่านผู้ชมดูนะครับก็ ทีนี้พระที่ได้มาเนี่ยอยากจะให้ ผู้อนุรักษ์แล้วก็มาเผยแพร่ให้กับ ผู้ที่ ชอบในการสะสมพระนะครับ ก็จะให้ดู เออ เก่าจริงไหมก็โทรมาพูดมาคุยกันมาดูกันได้นะครับเดี๋ยวจะให้ชมกันเลย คลิปนี้ก็มาดูพระแผง เป็นพิมพ์กระรอกกระแตเนื้อดิน ของจังหวัดสุโขทัยมีพิมพ์ ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กนะครับ ถ้ากระรอกกระแตเนี่ย พระ โมคคัลลาสารีบุตรเนี่ยเขาจะนั่งสมาธิ แต่ถ้า นารายณ์ทรงปืนตรงเนี้ยจะยืนนะครับ อันนี้นั่งอันนี้เป็นพิมพ์กระรอกกระแต ดูดูเนื้อนะครับ เนื้อเงี้ย ถ้าไม่ถึงยุคอะทำยาก นะครับ ผมบอกได้เลยว่าทำยากมาดูด้านหลังครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะเขาจะมีลามี คาบไขคาบ เนื้อเขาจะขรุขระ เป็นหนังคางคกอะไรเงี้ยอยู่ในกรุนาน ใช้เวลามาหลายร้อยปี นะครับเนื้อแดงๆออกมานี่เป็นเนื้อว่าน เนื้อเกสรที่ ดันออกมาจากในองค์พระในเนื้อดินทางใน ไม่ใช่ชาติไม่ใช่สีหรือเป็นหลักไม่ใช่ อันนี้จะเป็น น้ำว่านแล้วก็พวกน้ำเกสรดอกไม้อะไรพวกนี้นะ พระกุนี่ ถ้าเป็นเนื้อถึงๆเนี่ยมันดูง่ายฮะเนี่ยนะครับดู ถ้าพระใหม่นี่เนื้ออย่างเงี้ย ทำยากครับ ถ้าคาบเนี่ยทำกันได้แต่เนื้อ เนื้อทำไม่ได้ฮะมันไม่ถึงยุค อ่ะมาดูอันนี้ อันนี้ก่อนที่จะไปเลี่ยมเนี่ย คือใช้ พวกขี้ผึ้งพวกอะไรเนี่ยพวกเทียนขัดมันถึงออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไล่เอาไอ้ คราบอะไรอะ พวกว่านพวกอะไรออกมานะครับเนี่ย นี่ครับอันนี้พิมพ์เล็ก พิมพ์กระลอกกระแตนะครับ ดูด้านหลัง นี่เห็นไหม เนื้อ เนื้อในจริงๆเห็นไหมเนี่ยเขาจะเป็นสีแดง นะครับ แล้วขัดออกมามันจะสวยฮะ พิมพ์กระลอกกระแต ก็โทรมาคุยกัน กับผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ ในการกล้องส่องพระสยาม คนโขทัยนะครับ โดยเฉพาะพระกุสุโขทัยนี่ผม มีแทบ เกือบทุกรุ่น นะครับ มีหลายร้อยพิมพ์ พระกุดูง่ายนะครับเนี่ย นี่พิมพ์กระรอกกระแตนะครับ